พระคาถานายสารถีพระคาถานี้เสกข้าวให้คนกินรักเรามิร้ายเลยเสกหญ้าให้วัวควายช้างม้ากินก็สอนง่ายเสกอาหารให้สัตว์กินรักเราแลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัทธสสะส,สารถีมนุสานส,า,นะสานังสารถีตังนมะามิหังสารถีมนุสสานังสารถีตังนมามิหังสารถีมนุสสานงัง สารถีตังนามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังส, pues สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมน ER ุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณาม,มิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนะมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนะมมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนะมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถีมน <HHH> ุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมาหิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนัมมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนะมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังนะมามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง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  สารถ hm ีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณามิหัง สารถีมนุษย์สานังสารถีตังณนะมามิหังสารถีมนุษย์สานังสารถีตังณนะมามิหัง